ปรากฏการณ์ของอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งเมื่อปี หกสิบสอง ต้องบอกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ของวงการเมืองเป็นอย่างมากพรรคการเมืองที่คนไม่คาดคิดไม่คาดถึงถล่มทลายในการเลือกตั้งได้คะแนนเสียงมามากมายเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งปีนี้เขาเชื่อว่าก้าวไกลที่พัฒนาการมาจากอนาคตใหม่นั้นน่าจะเป็นจุดจิ๊กซอว์เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของการเมืองไทยครับ
ครับจริงๆเรียกว่าพัฒนาการไม่ได้เขาไม่อยากเขาไม่อยากเป็นก้าวไกลเขาอยากเป็นอนาคตใหม่อะแต่ถูกยุบ
ใช่ไหม ถูกยุบไป
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นก้าวไกล
อ่า
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าอนาคตของพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าจับตาทีเดียว
ครับ
วันนี้จะเป็นตัววัดในการเลือกตั้งครั้งนี้ว่า
เพราะเขาบอกตอนนี้คนการเวลาจัดขั้วเลือกตั้งเนี่ยเขาแยกก้าวไกลออกไปก่อนไม่รู้ทำไมนะ
ครับ ใช่ ก้าวไกลก็ต้องเป็นพรรคที่
ออกไปก่อนเหลือเท่าไหร่เขามาดูว่าแต่ละขั้วเท่าไหร่
เออ ครับก็ต้องบอกว่าก้าวไกลเนี่ยนะครับเป็นพรรคที่ใครๆก็ไม่รัก
ทำไมถึงเป็นพรรคที่คนอื่นไม่รัก
อ่า เขาบอกว่าพรรคไหนเนี่ยก็เวลาไปแตะมือแตะมือเอาไว้ที่หลัง
ไม่ที่หลังเลือกตัวอื่นก่อนใช่ไหม
อาจจะไม่เลือกเลย
มันมี มันมีปัจจัยจากต้นเหตุ
อืม
ครับ
ของอนาคต ใหม่
ครับ
นี่
ที่มันเป็นต้นตอว่าไม่มีพรรคไหนเลือกเข้าร่วม
เพราะอะไร
ครับ
เพราะถูกมองว่านโยบายทุกนโยบายของก้าวไกลนั้นน่ะ ที่แปลงร่างมาจากอนาคตใหม่มันเลยป้าย
ฮะ
ไป
แล้วเขาก็บอกว่านอกจากนโยบายเลยป้ายคนของก้าวไกลก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ยคุย
เพราะความเป็นแนวคิดก้าวหน้าเป็นคนรุ่นใหม่ทำให้นักการเมืองรุ่นเก่าพรรคการเมืองแบบเก่ามองว่าเป็นอุปสรรค
เออ
ในการทำงานและเข้าสู่อำนาจครับ
เขาบอกว่าอีกด้านหนึ่งนะการที่นโยบายออกมาที่พรรคการเมืองไม่พรรคอื่นไม่กล้าพูดเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
มันเป็นจุดความแตกต่างไม่ใช่เหรอแตกต่างในการดึงเสียงคนที่แบบคิดต่างอ่ะเออ
ครับอ่า อ่า
หนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
เป็นเรื่องหนึ่ง ปฏิรูปสถาบันเป็นเรื่องหนึ่งจำกัดงบประมาณและกระบวนการทำงานของสถาบันเป็นเรื่องหนึ่งปฏิรูปกองทัพเป็นเรื่องหนึ่ง
เออ เออ
ครับก็ต้องบอกว่าก้าวไกลในปีหกสองเนี่ยอนาคตใหม่นะ
เออ ครับ อนาคตใหม่ฮะ
ได้เขตสามสิบเอ็ดปาร์ตี้ลิสต์ห้าสิบก็ได้แปดสิบเอ็ด
สามเอ็ดเขตถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม
สามสิบเอ็ดเขตก็เซอร์ไพรส์แล้ว
พรรคใหม่ตั้งขึ้นมาสามเอ็ดนี่ก็เยอะนะ
ครับ อ่าสามสิบเอ็ดเขตเยอะมาก
เยอะมาก
บางทีเนี่ยผมคุยกับคนก้าวไกลบอกว่าคนที่ได้เขตเนี่ยเขายังไม่รู้จักเลย
ถูก
คนก้าวไกลเนี่ยไม่รู้จัก
เขายอมรับด้วย
เพราะผมจำได้ตอนนั้นที่อะไรนะที่หน้าเว็บเขาอะที่ลงรูปสสที่ได้อะยังไม่มีรูปเลยดำๆไว้ก่อนเพราะหารูปไม่ทัน
ครับ อ่า
นี่ขนาดธนาธรยังยอมรับเลยครับ
ครับ
เซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันเพราะคนที่ได้มาบางคนนะ
ครับ ตัว
แค่รู้จักชื่อยังไม่รู้จักหน้าเลย
อืม
แต่ชาวบ้านเชื่อศรัทธาต่อธนาธรครับ
ทีนี้ต้องมาดูครับอนาคตใหม่ของก้าวไกลเป็นยังไง
อนาคตใหม่ของก้าวไกลเป็นยังไง
เออ นี่แหละจุด turn point
ครับ
ตอนนี้ก้าวไกล
อืม
แนวคิดแบ่งเป็นสองขั้วสองข้างสิ้น
ครับ
ครับ
เชิงเลย
แต่ถ้าดูนะฮะเวลาการทำงานของเขาทั้งก้าวไกลและก้าวหน้าเนี่ยไปคู่ขนานกัน
ไปกูนัน
ถูก
ไปคู่ขนานกันครับ
ไปคู่ขนาน ธนาธรปิยบุตรลงพื้นที่นำร่องให้
ครับ
ไปก่อนไปก่อน
ไปก่อนจัดตั้งสร้างแนวคิดก้าวไกล
หน่วยล่วงหน้า โย ถ้าเป็นภาษาทหารก็หน่วยล่วงหน้า
หน่วยล่วงหน้า
เออ
พิธากับทีมผู้สมัคร
ตามไป
ซ้ำเก็บคะแนน
อ่า
เออ
อ่าเห็นไหม นโยบายต่อมาเดิมทีมีความล่อแหลมตอนนี้เป็นยังไง
ครับ
ตอนนี้ก็ลดเพดานลงหน่อย
โดยคณะ
คณะคณะ
อ่าเห็นไหม
ถ้าล่อแหลมให้คณะก้าวหน้า
ถูก
ล่อแหลมคณะก็นะ
ถ้าไม่ล่อแหลมมาก
ก้าวไกล
เป็นก้าวไกล
ก้าวไกล
เอาเล่นแบบนี้นะ
เห็นไหม
เล่นต้องบอกว่า
เล่นสองระดับ
ต้องละตรึงแฟนคลับของคุณปิยบุตรธนาธรไว้
ถูก
ในคณะก้าวหน้า
เออ
เพื่อส่งผลคะแนนก้าวไกล
แต่
ครับ
แต่หาคะแนนใหม่ในก้าวไกล
เออ
ใช่
โดยคุณพิธา
ถูกต้อง
พี่วีบอกว่ามันลดเพดานไหม
ครับ
ลดเพดานไหม
ลดเพดานแต่ทางนี้ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ใช่ลด
อ่า
และทำไมถึงปรับปรับแล้วดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนะ
ปรับแล้วดีขึ้นแสดงว่าอนาคตใหม่ที่แปลงมาเป็นก้าวไกลตอนนี้กำลังจะ turn point บางอย่าง
เออ
ถูกไหม
ครับ
ครับ
กำลังจะ turn point บางอย่าง
ตอนนี้เขาไปที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะว่าตั้งแต่เบรกแรกว่าก้าวไกลจะลงรายละเอียดในพื้นที่เลย
อ่า
ถูก
และก่อนหน้านี้คุณธนาธรนำหน้าไปก่อนในคณะก้าวหน้าเนี่ยไปชูเรื่องนี้เลย
ใช่
นายกจังหวัดครับ
อ่าเลือกตั้ง
ก็คือเรื่องของกระจายอำนาจ
ยกเลิกส่วนภูมิภาค
อืม
เพื่อเปิดทางให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถเลือกผู้นำของตัวเอง
โอ้โห
นี่
ถือว่าอันนี้ก้าวหน้านะ
อันนี้เป็นนโยบายก้าวหน้าครับตอนนี้อาจจะเดินไปไม่ได้แต่ไม่ช้าไม่นานประเทศไทยจะเดินไปสู่โหมดนี้ครับ
อ่า
คิดไปก่อนไง
มีของเพื่อไทยพูดหน่อยว่าเลือกตั้งผู้ว่าแต่เป็นจังหวัดที่พร้อม แต่นี่คือทุกจังหวัด
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกแบบ ความพร้อมในแต่ละส่วนหรือเลือกยกจังหวัดแต่ก้าวไกลไปข้างหน้าแล้ว
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นแนวทางเนี้ยจะเป็นจุด turn point ของก้าวไกลเช่นกัน
วันก่อนก้าวไกลออกนโยบายเขาเรียกก้าวก้าว
ก้าวก้าวหน้า
ก้าวหน้า
อ่า
ออกทำไมไม่ใช่ก้าวไกล
เออไม่เพราะว่าให้ให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลกำลังจะก้าวหน้า
มีเก้าประเด็น
แต่พรรคก้าวหน้ากำลังจะก้าวไกล
มีเก้าประเด็นการเมืองไทยก้าวหน้าและการก้าวหน้าจังหวัดไทยก้าวหน้าเศรษฐกิจก้าวหน้าสวัสดิการ
อ่าอ่าอ่าโอเค
เกษตรสุขภาพการศึกษาสิ่งแวดล้อม
และคณะก้าวหน้า
และคณะก้าวหน้าเพราะคณะก้าวหน้าทำก่อนเลยเป็นคณะก้าวไกลพรรคก้าวไกลนะฮะธนาธรเนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในสถานะผู้นำจิตวิญญาณของพรรคก้าวไกล
เออ
ขนาดนั้น
ใช่
ครับอืม
ทีมพิธาคือทีมที่นโยบายและปฏิบัติการ
ครับ ปฏิบัติการต้องปฏิบัติการ
ถามว่าก้าวไกลนะจะได้สสเท่าไหร่ความมุ่งหวังเขาเท่าไหร่
ครับ
อืม
เขาตั้งมุ่งหวังว่าต้องเจ็ดสิบพลัส
นี่เจ็ดสิบพลัส
เจ็ดสิบบวกขึ้นไป
มาจากไหนบ้าง
นี่ เน้นเน้นเขตเมืองทุกจังหวัดมาจากกทมยี่สิบนะ
ครับ อืม
โอ้
มาจากต่างจังหวัดยี่สิบถึงยี่สิบห้า
ตอนนี้ถ้ากทมยี่สิบเนี่ยเพื่อไทยก็หวังยี่สิบมันเกินแล้วอะสองพรรค
เกินแล้ว
มันสามสามแล้ว
เอานะ
บัญชีรายชื่อเนี่ยโอ้ให้เยอะนะ
สามสิบถึงสามสิบห้า
สามสิบเยอะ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 
อันนี้อันนี้ผมกากบาทเลยว่าไม่ได้
อันนี้อาจจะเยอะเพราะฉะนั้นโอกาสเอาถามพี่โอพี่ช้างโอกาสเขาตั้งเจ็ดสิบพลัสโอกาสโอกาสณวันนี้โอกาสผม
ครับ ถ้าถากฐานคำนวณเมื่อกี้
อืม
แสดงว่า เป้าหมายเขาไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่ารักษาฐานเสียงให้ได้หกล้านเสียงก็เจ๋งแล้ว
ตอนนี้คณะก้าวก้าวพรรคก้าวไกลเขาบอกว่าเขตที่เป็นเขตเป้าหมายเขาเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเขต
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเขตไม่
เขตเป้าหมายนะ
ไม่ได้หมายความว่าจะได้ทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแต่เขตนั้นเขาจะทำเพื่อให้ได้คะแนนทั้งปาร์ตี้ลิสต์และเขต
เออ เออ ใช่ไหม
ครับ
ผมก็ยังประเมินว่าก้าวไกล แม้พยายามที่จะลดเพดานลงมา
ครับ
เปิดนโยบายที่ไม่สุดโต่งหรือเลยป้ายจนเกินไป แต่เพื่อไทยไอ้ตัวก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ก้างขวางคอชิ้นใหญ่คือเพื่อไทยครับ
แต่ก่อนที่แต่ที่พี่โอบอกเขาลดพอลดมาบอกว่าไม่สุดโต่งปิยบุตรไม่ยอมครับ
ตอนนี้ เออ
ใช่
ลดเพดานไม่เอา
ปรากฏการณ์อาจารย์ปิยบุตรออกมาสอนน้องเป็นละลอกครับ
ครับ อืม
ว่าแนวคิดแนวทางที่เคยวางรากฐานไว้ทำไมทำไมถึงแปลเปลี่ยน
ครับ
ปิยบุตรออกมาพูดเลยบอกว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้เป็นคนนอกแล้วนะ
ครับ
ทำงานชุดสุดท้ายกับก้าวไกลคือเรื่องของการกระจายอำนาจและเลือกตั้ง
อืม
จบแล้ว
ผู้ว่าหลังจากนั้นไม่ทำอีกเลย
หลังนี้คือเป็นงานวิชาการแล้ว
ไม่ทำแล้ว
แล้วปิยบุตรบอกด้วยนะ
ครับ
บอกว่าการเลือกตั้งรอบนี้ถ้าก้าวไกล ได้มาระดับสี่สิบถือว่าล้มเหลวครับ
ล้มเหลวไหม
ครับ
ล้มเหลวพูดชัดเลย
อืม
เนี่ยนะตอนนี้คุณปิยบุตรเนี่ยโฟกัสว่าก้าวไกลต้องมีนโยบายเรื่องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ถูก
ให้ชัด
เพราะถ้าคุณไม่แก้คุณได้แต่พูดแล้วเสียงนั้นไม่มาครับ
อ่า อ่า
นี่ปิยบุตรบอกอย่างนั้นนะ
อืม
แล้วทำไมก้าวไกลถึงเน้นหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
ไอ้นี่คือเหตุผลที่ที่เขาเน้นตอนนั้นเขาเหตุผลสำคัญ สามสี่ ข้อ
ครับ
อันแรกเลยต้องการตอกย้ำจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคไอ้นี่เหมือนที่อาจารย์ปิยบุตรพูดถึงต้องมีความต่าง
ครับ
อ่า
อันที่สอง แย่ง voter ทั้งหมดที่มีความคิดเรื่องนี้
อ่า
คนนี้คือคนรุ่นใหม่ทั้งหมด
ครับ
ทั้งหมดเลยคนรุ่นใหม่ประมาณ
สองล้าน
สองล้านเสียงที่เป็น
อ่า
first vote
เวิร์ดโบท
อ่าคุณดู เป็นอุปสรรคลิดรอนสิทธิเสรีภาพประชาชน
และที่สำคัญที่ต้องชูสิ่งนี้ก็บอกเป็นธงนำในการปฏิรูปคือเวลาว่าพูดถึงเรื่องการปฏิรูปต้องจำเฉพาะก้าวไกลเท่านั้นอันนี้คือเหตุผลของเขา
ครับ ครับ ที่ก้าวไกลบอกว่าจะชูธง
ถูกถูกต้อง
ถูกปิยบุตรสะท้อนออกไปหนึ่งหนึ่งสองจุดยืน
ครับ เออ
มันจึงทำให้ก้าวไกลสะเทือนครับ
ครับ
ตอนนี้คุณพิธาบอกว่ายังไงนะอาจารย์ปิยบุตรกับธนาธรไม่ได้ขัดแย้งทางความคิดกันนะ
อ่า
ถูกต้อง
ไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนะแต่
ครับ
นำแนวคิดเหล่านั้นมาปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์
ครับอืม
นี่คือสิ่งที่คุณปิยบุตรสอนน้องไหม
ใช่ เนี่ย
เนี่ย
บอกว่าถ้าคุณได้แค่นี้นะ ไม่มีทาง
แต่ผมผมทราบจากคนก้าวไกล
ว่า
อ่า
ว่าเขาบอกว่าคุณปิยบุตรสุดโต่ง
อ่า
ใช่ไหม
เขาพยายามพูดนั่นแหละ
ถูก
อ่า
พูด
ถูก
สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ปิยบุตรสอนไว้และเตือนไว้ให้ระวังก็คือนี้ครับระวังเพื่อไทยชูคำฝัน
อ่า
แลนสไลด์แล้วก็เลือกให้ขาด
แน่นอน อ่าเลื่อยขาด
เลือกให้ขาดเนี่ยเสียงของก้าวไกลที่มีอยู่แล้วอาจจะเทมาที่เพื่อไทย
เขาก็ประเมินว่าคนรักก้าวไกลจะไปเลือกเพื่อไทย
อ่า
เหมือนกรณีของเลือกตั้งผู้ว่าชัชชาติ
ถูก
ใช่
ทำนองนั้น
จริงๆ ปิยบุตรเนี่ยกำลังชี้โพรง
ครับ
ชี้โพรงลงไปเพื่อให้ทีมพิธา
ครับ
นะครับทีมเลขาธิการปรับเปลี่ยนแนวทางในกระบวนการทำงานและแสดงจุดยืนให้เข้มแข็ง
ครับรถ
ตอนนี้ก้าวไกลไปได้ไหม
ก้าวไกลต้องบอกเป็นจิ๊กซอว์ทางด้านการเมืองนะและเป็นทางออกของอีกกลุ่มหนึ่งแต่การเลือกตั้งครั้งนี้จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าก้าวไกล จากอนาคตใหม่จะสร้างเซอร์ไพรส์ทางการเมืองได้มากน้อยแค่ไหนในกติกาบัตรสองใบซึ่งแตกต่างจากปีหกสองเพราะฉะนั้นจับตาพรรคก้าวไกลว่าเขาจะทำสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแต่เฉพาะหน้าการเมืองเฉพาะหน้าให้ดูความเคลื่อนไหวของกลุ่มสองปอต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาดุเดือดแล้ว สัปดาห์หน้าเชื่อว่าสองปอนั้นจะเดือดมากขึ้น